หลังจากดาราตลกชื่อดังคุณหม่ำจ๊กมก ได้ตัดสินใจทำศัลยกรรมแก้ปัญหาหนังตาตก และนี่คือการทำศัลยกรรมครั้งแรกในชีวิตของคุณหม่ำด้วยนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำก็เพราะหนังตาตกมากทำให้ขนตาทิ่มตาจนน้ำตาไหล และคุณหม่ำได้อดทนกับปัญหาสุขภาพตรงนี้มานานหลายปี จนตัดสินใจทำในที่สุด หลังจากคุณเอ็มบุษราคัมลูกสาวพ่อหม่ำได้อัปเดตอาการคุณพ่อหม่ำหลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว ก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆต่างคอมเมนต์ บ้างก็คอมเมนต์ชื่นชม บ้างก็คอมเมนต์บูลลี่ ต่างคอมเมนต์สนุกสนานกันเกินไปทำเอาหม่ำจ๊กมกของเราเริ่มเสียกำลังใจ วันนี้เอ็มบุษราคัมลูกสาวของพ่อหม่ำจ๊กมก เลยออกมาขอปกป้องและขอพูดแทนคุณพ่อ เป็นการโพสต์ถึงแฟนคลับ และเป็นการโพสต์ที่ยาวมากๆ ยิ้มแก้มยุ้ยขออ่านโพสต์ของคุณเอ็มออกมาเป็นคำพูดแทนนะคะ เห็นข่าวประโคมกันเยอะมาก ว่าพ่อไปเสริมหล่อ หลายคนก็ต่างคอมเมนต์กันสนุกปากสนุกใจ สนุกอุราลามไปถึงบูลลี่ เอาจริงๆ แอบสงสารพ่อนะคะ ที่พ่อยอมไปทำศัลยกรรมผ่าตัดครั้งใหญ่ในชีวิต มันเป็นเพราะตัวของพ่อเองทนไม่ไหว ใช้ชีวิตลำบากแล้วนั่นเอง เอ็มและแม่เคยรบเร้าให้พ่อไปทำเพราะสงสารพ่อมากๆ วันนี้เลยอยากจะพิมพ์ยาวๆ ให้เข้าใจหัวอกผู้ชายที่ขึ้นชื่อว่าเป็นตลกซุปตา ตาตก หน้าเหลี่ยม ดั้งแหมบพ่อไม่ได้ไปเสริมหล่อค่ะ ถ้าพ่อคิดจะทำจริงๆ ทำไปตั้งนานตั้งแต่สมัยพ่อเป็นตลกดาวรุ่งแล้วล่ะค่ะ ไม่รอมาทำเอาปูนนี้หรอก ปัญหาเรื่องหนังตาตก ขนตาทิ่ม เกิดขึ้นมาในชีวิตของพ่อหม่ำได้ 4-5 ปีแล้ว ใครพูดอะไรไม่ฟัง ไม่ไปทำหรอกไอ้ศัลยกรรมเนี่ย เดี๋ยวคนจะหาว่าพ่อติดหรอซะแล้ว พ่อไม่อยากลบโลโก้ความเป็นหม่ำ แล้วพ่อก็ทนมาได้ตั้งนานหลายปี จนกระทั่งวันนี้พ่อทนไม่ไหว มันรบกวนการใช้ชีวิต หนังตาบดบังทัศนียภาพจนพ่อมองอะไรไม่ชัดเจน ขนตาทิ่มจนเคืองตาน้ำตาไหล ตาอักเสบ ปัญหานี้มันกวนใจ จนพ่อเป็นคนตัดสินใจแก้ไขปัญหานี้ด้วยการไปผ่าตัดยกหนังตา แล้วสิ่งที่ได้รับกลับมา ตอนที่ยังพักฟื้น สภาพหนังตายังไม่คงที่ ว่าหน้าเก่าดีกว่า น่าจะทำอย่างนู้นอย่างนี้มากกว่า ถึงพ่อจะเป็นตลกมืออาชีพ และมีอาชีพตลก แต่เชื่อไหมว่าแกแคร์คอมเมนต์เหล่านี้นะคะ เขามีหัวใจมีความรู้สึก เขาเห็นเขาอ่าน พ่อไม่ได้อยากหล่อ พ่ออยากเห็นทุกสิ่งทุกอย่างให้มันชัดกว่าเดิมแค่นั้นเอง อย่าคอมเมนต์ว่าแกนักเลย อย่าตอกย้ำให้แกคิดว่ากูไม่น่าไปทำเลย ทั้งที่จริงๆแล้วมันดีต่อการดำเนินชีวิตของพ่อมากๆ สุดท้ายนี้พ่อเปลี่ยนชื่อแล้วนะ เป็นแพตตี้วงคำเหลา อีออนอนุมัติแล้วแต่ไม่ทำนม ขอทำตาแทน ขอบคุณค่ะที่อ่านจบ หยอกหยอกไม่อยากให้เครียด บูลลี่กันเยอะแล้ว ขอกำลังใจแทนได้ไหมคะ จบแล้วจ้า ซึ้งแทนคุณพ่อหม่ำจริงๆค่ะ ที่มีลูกสาวน่ารักขนาดนี้ ถึงหน้าตาของคุณพ่อหม่ำจ๊กมกจะเปลี่ยนไปดูหล่อกว่าเดิมด้วยนะคะ ความตลกมันไม่ได้อยู่ที่หน้าตา มันอยู่ที่สายเลือด อยากให้แฟนๆ ส่งกำลังใจให้คุณหม่ำกันเยอะๆนะคะ นักแสดงตลกที่มากความสามารถควรสนับสนุนเพื่อคุณพ่อหม่ำของเราจะได้มีกำลังใจ สร้างผลงานการแสดงที่ทำให้แฟนๆ สนุกและมีความสุขออกมาเยอะๆนะคะ ให้เราแฟนๆ ได้ชมกันตลอดไป ยิ้มแก้มยุ้ยขอส่งกำลังใจให้พ่อหม่ำนะคะ รักพ่อหม่ำจ๊กมกจ้า